สาธิตจึงสำราญ อดีตกองกลางทีมชาติไทย ป่วยหนักถึงขั้นต้องตัดนิ้วเท้าทิ้งออกถึงสองนิ้ว ปัจจุบันใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาตัว เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน หกหก คุณเฉียบ โอฬารเชื้อบางผู้สื่อข่าวอาวุโสเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊ก เผยถึงเรื่องราวของสาธิตจึงสำราญ อดีตกองกลางทีมชาติไทย ที่ตอนนี้ป่วยหนักด้วยโรคเบาหวานถึงขั้นต้องตัดนิ้วเท้าออกสองนิ้ว โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่า อ้วน สาธิตจึงสำราญอดีตนักเตะตำแหน่งมิดฟิลด์ระดับแนวหน้าของเมืองไทย เมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีก่อนเจ้าของฉายา แก๊สซ่าเมืองไทย ป่วยหนักด้วยโรคเบาหวานถึงขั้นตัด และคว้านนิ้วเท้าออกถึงสองนิ้วตอนนี้ยังนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยุธยา โดยใช้สิทธิ์จากบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งกลุ่มนักเตะโค้กครับ สวนกุหลาบและอดีตนักบอลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมทั้งทีมฟุตบอลหนังสือพิมพ์สยามกีฬาสตาร์ซ็อกเกอร์ นัดหมายจะจัดฟุตบอลหารายได้ช่วยเหลือการรักษาแก่อ้วนสาธิตในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ที่เมืองทอง รายละเอียดต่างๆสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ศักดิ์ชัยเนตรอาภาและอดุลรุ่งเรืองครับ ดอกจันดอกจันดอกจันอยากให้สมาคมฟุตบอลและการกีฬาแห่งประเทศไทยออกโรงมาช่วยเหลือ อดีตนักเตะทีมชาติคนนี้ด้วยครับ